Product ใหม่ของ Apple นะครับ คนขี้ลืมแวะมาตรงนี้เลย AirTag นะครับ มันคืออะไรนะครับ หน้าตามันเป็นยังไง มีรายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้ครับผม ใครขี้ลืมนะครับ ตัวนี้เหมาะเลยไม่แพงด้วยนะครับของ Apple นะครับ เพิ่งออกมาใหม่เลยนะครับ เพิ่ง announce เลยนะครับ คือ AirTag นะครับ มันเป็นยังไง หน้าตามันเป็นยังไง มันใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมชื่อบัตนะครับ หรือเรียกว่าบัดดี้ก็ได้นะครับทำวิดีโอ production อยู่ที่ลอสแองเจลิสครับสหรัฐอเมริกามา 20 กว่าปีแล้วนะฮะแล้วก็ชอบเกี่ยวกับ งานวิดีโอแล้วก็เทคโนโลยีอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ ถ้าคุณชอบงานวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะตั้งแต่โทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่ายันไปถึงกล้องใหญ่ หรือว่าจะตัดต่อ เรื่องเสียงเรื่องแสงเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ช่องนี้นะครับมีรายละเอียดให้คุณนะครับ เรามี playlist ด้วย สมมุติว่าคุณชอบตัดต่อบน Final Cut คุณตัดต่อบนโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยเรามี playlist อยู่ใน YouTube คุณสามารถเข้าไปเลือกดูอะไรที่คุณชอบได้เลยนะครับ หรือว่าชอบดูเบื้องหลังการถ่ายทำอะไรพวกนี้ก็มีหมดนะฮะ กด subscribe follow กดติดตามที่ช่องนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ อันนี้วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Product ใหม่ของ Apple นะครับ ก็คือ AirTag นะครับ AirTag มันคืออะไร มันทำหน้าที่ยังไง นะครับสำหรับคนที่ลืมเหมาะมากเลย มันจะเป็น กลมๆเล็กๆแบบนี้นะครับ ไซส์นิดเดียวนะครับ ก็คือว่ามันเป็นตัวที่คุณสามารถจะเอาไปติดที่พวงกุญแจคุณ ไปใส่ในกระเป๋าอะไรของคุณอะไรพวกนี้นะครับ แล้วมันก็จะเตือนเวลาคุณหามันไม่เจอนะครับ คุณก็จะเข้าไปในแอป นะครับ เข้าไปในแอปเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็จะกดปุ่มปุ้งก็จะร้องบอกเลยว่าตุ๊ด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 ฉันอยู่ตรงนี้นะอะไรแบบนี้นะครับ คุณก็วิ่งเข้าไปไปหา Product ไม่ใช่ไปหา Product ขอโทษที ไปหาพวงกุญแจหรือไปหากระเป๋าตังค์หรือไปหาอะไรก็ได้ที่คุณใส่ AirTag ของคุณเอาไว้นะครับ อันนั้นก็คือหลักๆคร่าวๆนะฮะ ราคาก็ไม่แพงด้วย 29 เหรียญนะครับ หรือที่ไทยก็ประมาณ 990 บาทนะครับแล้วรายละเอียดของมันก็คือว่ามันจะโชว์ขึ้นมาเป็นแผนที่เลยนะ เป็น map เลยนะว่า ของคุณอยู่ตรงนี้สมมติคุณลืมไว้ที่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือไปทำตกบนถนนอะไรแบบเนี้ย มันโชว์เลยว่า อยู่ตรงนี้เดินไปตรงนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรต่ออะไรแบบนี้นะครับ มันโชว์รายละเอียดขนาดนั้นเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ส่งเสียงมาแล้วมันอยู่ไกลมากคุณไม่มีทางได้ยินอยู่แล้ว แต่มันโชว์เป็น map เป็นอะไรเลยนะครับ ประมาณว่า เสียงมาหาเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือว่าคุณสามารถที่จะฟังตามเสียงได้หรือดูตาม map ไปได้ว่าใกล้จะถึงแล้วเดินไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้นะครับ สามารถจะหาตำแหน่งของมันได้เพียงแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือแค่นั้นเองไม่จำเป็นต้องเป็น iPhone ด้วยนะ ใช้โทรศัพท์อื่นๆกับ device อื่นๆที่ไม่ใช่ Apple ได้ด้วยนะครับได้ด้วยนะครับแล้วก็ อีกอันนึงนะครับ ที่ Apple ออกมาก็คือ มันจะมีพวงกุญแจของเขาที่ดีไซน์ไว้สำหรับใส่ iTag ตัว AirTag ตัวนี้ AirTag ตัวนี้ ได้เลยซึ่งสวยมากเยอะมากเลยผมบอกตรงๆผมคิดว่าผมก็คงจะโดนเหมือนกันสำหรับ AirTag ตัวนี้นะครับ ก็คือว่า นอกจากพวงกุญแจแล้วเนี่ย ของทั้งหมดนะ ที่คุณคิดว่าคุณจะลืมกระเป๋าตังค์ หรือว่ากระเป๋าอุปกรณ์อะไรที่แพงๆอะไรแบบนี้คุณก็สามารถจะเอาใส่ไว้ได้โอกาสที่จะไปลืมหรือไปวางไว้ที่ไหนอะไรพวกนี้นะครับที่เราคิดว่าเราเป็นคนขี้ลืมอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยได้หรือเราไม่ขี้ลืมเราไปทำกระเป๋าตังค์ตกไว้ตรงไหนเราไม่รู้อะไรเงี้ยสมมุติเราไปจ็อกกิ้งเอากระเป๋าตังค์ติดไปด้วยแล้วแบบหันมาทีจะไปซื้อกาแฟเฮ้ย กระเป๋าตังค์ไปไหนอะไรเงี้ยเราก็ยังวิ่งไปหามันได้อะไรเงี้ยนะครับนั่นก็คือว่าคร่าวๆของ AirTag นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งบางคนอาจจะแบบว่า หัวใสคิดว่าแบบเฮ้ย อย่างนี้เราแอบเอาไปตามคนที่บ้านเราดีกว่าเราอยากรู้ว่าวันนี้เขาไปไหนบ้างแอบเอาไปใส่กระเป๋าตังค์ ลูกสาวกระเป๋าตังค์แฟนปุ้งจะได้รู้ว่าเขาไปไหนบ้างอะไรเงี้ย เลิกคิดครับ Apple เขาคิดมาให้คุณเรียบร้อยแล้วว่าเขาให้ความ privacy ของคุณถ้าคุณไปใส่กระเป๋าลูกคุณหรือกระเป๋าแฟนคุณนะ ถ้าเขาใช้โทรศัพท์ iPhone เหมือนกันมันก็จะเตือนบอกเขาว่าแบบเอ้ย มี AirTag ที่ไม่ใช่ของคุณนะ อยู่ตรงนี้ เขาก็จะรู้ทันทีเพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดเลยนะครับว่าจะเอาไปแบบไว้ติดตามคนอื่น Apple ไม่ได้ดีไซน์ให้คุณทำแบบนั้นนะครับอันนี้ ก็ <laughs> นะฮะถ้าใครหัวใสคิดอยากจะทำก็เลิกคิดไปนะฮะเอาไว้ใช้เฉพาะของตัวเองนะครับส่วนตัวของคุณเองนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่แจ๋วก็คือว่าคุณสามารถที่จะให้เขา เรียกว่าอะไรแกะสลักเหรอใช่ไหมทำเป็นลายเป็นรูปเป็นอีโมจิเป็นตัวหนังสือเป็นอะไรต่ออะไรข้างหลังได้เยอะมากเลยมีดีไซน์หลายแบบเลยคุณก็จะมีดีไซน์ที่คุณชอบได้ นะครับเปลี่ยน ได้หลายๆแบบนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นแค่โลโก้ Apple อย่างเดียวนะครับนี่ก็คือ AirTag นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วผมเชื่อว่า น่าจะนะครับน่าจะ popular ทีเดียวนะครับคือถ้าที่ US เนี่ยขายแค่29เหรียญอันหนึ่งแต่ถ้าคุณคิดว่า บ้านคุณมีผมพวงกุญแจผมพวงกุญแจของแฟนมีกระเป๋าตังค์นู่นนี่ถ้าเกินกว่า ใช้ถึง4ตัวเนี่ยเขาก็ขายเป็นแพ็คด้วย4ตัวก็ขาย99เหรียญอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าก็ประหยัดลงมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยผมก็กำลังคิดอยู่ว่าผมจะซื้อเป็นแค่ตัว2ตัวหรือซื้อ4ตัวดี สงสัยจบ 4 ตัวแน่ๆเลยคงหาเรื่องอะไรที่มันไม่จำเป็นก็คงจะต้องหาเรื่องเอามันไปยัดอะไรอย่างเงี้ย นิสัยไม่ดีเลย แย่มากๆเลย นะครับ anyway อันนี้คือส่วนตัวนะครับ คือเราเป็นแฟน Apple สาวก Apple อยู่แล้ว ยังไงพวงกุญแจนี่มีติดแน่นอนนะฮะกระเป๋าตังค์อะไรแบบนี้อาจจะมีติดไว้ด้วย in case ผมว่า วันนี้กระเป๋ามันยังอยู่กับเราดี ถ้าเกิดวันไหนที่แบบมันวิ่งไปตกตรงไหน นั่นแหละครับ วันที่ใจหล่นหายวูบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีประโยชน์ณตอนนั้นก็ได้ คือทุกวันนี้โทรศัพท์เนี่ยติดตัวมากกว่า กระเป๋าตังค์อีกอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ เป็นปกติ ผมคิดว่าคุณก็คงเหมือนกันนะฮะก็โอเค อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับของ AirTag นะครับ ซึ่ง AirTag นี่นะครับก็จะ ให้เริ่ม สั่งนะครับ สั่งซื้อกันได้นะฮะตอน5โมงเย็นนี่แล้ว ซึ่งกว่าเทปนี้จะออกมาเดี๋ยวคุณถ้าอยากจะซื้อคุณก็คงเข้าไป ซื้อจองกันได้หมดแล้วล่ะนะครับแต่เดี๋ยวนี้ Apple ก็ ship ไวนะ บางทีเขาบอกไว้ ว่าอาจจะอาทิตย์2อาทิตย์บางทีไม่ถึงหรอกก็ ship มาละนะฮะก็ ซื้อออนไลน์ดีกว่าเยอะ แล้วอย่างตอนหลังเนี่ยเราเริ่มออกถ้าที่ LA เนี่ยโควิดเริ่มโอเคขึ้น เราก็เริ่มออกไปข้างนอกมากขึ้นก็ไป ซื้อของที่ mall อะไรเงี้ยเดินผ่าน Apple Store นะเขาก็ยัง strict อยู่ คนเข้าแถวยาวเหยียดเลย คือแค่เข้าไปใน store เพื่อจะไปดูหรือจะไปซื้อของหรือจะอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยนะครับ ผมว่ามันก็ไม่จำเป็นละ เทคโนโลยีมันก็อยู่ตรงนี้หมดละนะครับ หน้าตามันเราก็คงพอจะจินตนาการออกคงไม่ต้องไปดูถึงเห็นตัวจริงอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ก็สั่งซื้อออนไลน์เอาได้เลย ไม่จำเป็นที่ต้องไปที่ร้าน Apple แล้วนะครับ ก็อันนี้คลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ AirTag นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามไปด้วย แล้วส่วนถ้าใครที่ชอบ Product อื่นๆของ Apple นะครับ ที่ Apple announce มาต้นปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iMac iPad Pro Apple TV หรือว่า iPhone ตัวใหม่อะไรเงี้ยนะครับ iPhone 12 สีใหม่อย่างเงี้ยสีม่วงอะไรพวกเนี้ย ผมจะทำคลิปแยกต่างหากไว้เลยนะครับ หรือใครที่อยากจะรู้รวมๆนะครับ เราก็จะมีคลิป overall รวมๆของ Product ที่ Apple announce มาทั้งหมดนะครับ ก็ลองไล่คลิกไล่ติดตามดูในช่องนี้นะครับ ก็หวังว่าจะชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Follow ติดตามแชร์ด้วยก็ยิ่งดีเลยดีใจมากๆเลยถ้าช่วยกันแชร์นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ